หมอสุรเกียรติอาชานานุภาพ เป็นบรรณาธิการนิตยสารหมอชาวบ้านนะ หลายคนเคยได้ยินชื่อนะเพราะว่า พิมพ์มา 40 ปีแล้ว คุณหมอเล่าว่าวันหนึ่งก็ไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ก็ไปเจออากงคนหนึ่งอายุ 85 ปี กำลังเดินออกกำลังกายกับลูกสาว คุณหมอก็เลย เดินไปคุยด้วย ก็ทราบว่าอากงเนี่ย มาที่สวนสาธารณะนี้เนี่ย ทุกวันเลย มาออกกำลังกาย คุณหมอสังเกตดูนะ อากงนี่ร่างกายก็ดูแข็งแรงนะ แล้วก็กระฉับกระเฉงทั้งที่ 85 ปีแล้ว ก็เลย ยกนิ้วให้ แล้วก็อวยพร ขอให้อากงสุขภาพดี อยู่ให้ถึง100 ปี อากงแกรีบตอบทันทีเลยนะ เดี๋ยวปีนี้ อั๊วก็ไปแล้ว นะ เดี๋ยวปีนี้อั๊วก็ไปแล้ว ลูกสาวเล่าว่าเนี่ย อากงพูดเงี้ยกับใครต่อใครเนี่ยแบบนี้มา10 ปีแล้วนะ แต่ว่าก็ยังแข็งแรง นะไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่ป่วย คุณหมอว่าเนี่ยฟังดูนี่ก็เหมือนกับคาถาต่ออายุนะให้อายุยืนเนี่ย เดี๋ยวปีนี้อั๊วก็ไปแล้ว ฟังดูเหมือน คาถาต่ออายุ นะ แต่ว่าคุณหมอบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยดูดีๆเนี่ยมันเป็น วิธีการเจริญมรณสติแบบหนึ่งนะ เพราะว่า เมื่อได้พูดคุยกับอากงเนี่ย ก็ทราบว่าแกใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง นะ ดูแลสุขภาพอย่างดีเลย โดยเฉพาะเรื่องการกินเนี่ยนะ พยายาม เลี่ยง พวกอาหารที่ย่อยยากนะเช่นหมูเนื้อ นะกินปลา เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ กับผักผลไม้ โดยเฉพาะที่มันมีประโยชน์ต่อสุขภาพหรือว่า เหมาะกับ ร่างกายของ คนแก่อย่างอากงเนี่ย ซึ่งคุณหมอก็สรุปนะว่า อากงนี่แก กินปลาเป็นหลัก กินผักผลไม้เป็นยานะ กินผักผลไม้เป็นยา ก็หมายความว่าไม่ได้กินเพื่อ ความอร่อย นะตามใจปากแต่เพื่อบำรุงสุขภาพนะ และนอกจากนั้นเนี่ยคุณอากงแกก็ เป็นคนที่ขยันออกกำลังกายนะ ชอบชวนลูกสาวให้พามาเดินเล่นที่สวนสาธารณะแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วย ขณะเดียวกันเนี่ยก็ แกก็เป็นคนที่ เข้านอนแต่หัวค่ำนะ ตื่นในเช้ามืดเป็นประจำ ยิ่งกว่านั้นนะอากงเนี่ยแกเป็นคนที่ อารมณ์ดีนะไม่ค่อยโกรธโมโหใคร แล้วก็ไม่บ่นว่าใคร อันนี้ยังไม่นับถึง พฤติกรรมบางอย่างที่แก งดเว้นเลยนะ เช่นกินเหล้าสูบบุหรี่นี่ไม่แตะเลย คุณหมอฟังแล้วเนี่ย ก็เลยสรุปว่าเนี่ยที่อากงสุขภาพดีอายุยืนเนี่ยนะ ก็เพราะ3อเนี่ย ซึ่งเราจะเคยได้ยินมาแล้วนะ อแรกคืออาหาร อที่สองคือออกกำลังกาย อที่สามคืออารมณ์นะ แล้วก็มีสองสอที่เลี่ยงนะก็คือสุรากับยาสูบนะ อันนี้มันก็เป็น สูตรนะที่ ใช้ในการ ต่ออายุทำให้อายุยืน ไม่ใช่แค่เพียงมาทำบุญแล้วจะได้มีอายุยืนอย่างเดียวนะทำบุญ มาขยันทำบุญที่วัด แต่ว่า กินอาหารไม่เลือก ตามใจปาก แถมสุรายาสูบก็ เอาด้วยนะ กำลังกายออกกำลังกายก็ไม่ค่อยออก แถมยัง เป็นคนขี้หงุดหงิด หรือบางคนเป็นคนขี้กังวล แบบนี้ทำบุญเท่าไหร่ บางทีก็ไม่ช่วยทำให้สุขภาพดีหรืออายุยืนนะ แต่ถ้าทำบุญถูกวิธีเนี่ยนะมันก็ช่วยได้นะ เช่น ทำบุญแล้วเนี่ยฝึกจิตไปด้วยฝึกจิตเพื่อลดเพื่อละ นะ ไม่ได้มุ่งสนองความอยากหรือว่า อยากได้โน่นอยากได้นี่ คือทำด้วยจิตที่คิดจะให้ไม่ใช่ด้วยจิตที่คิดจะเอา ทำบุญแบบนี้มันก็บำรุงจิตนะ แล้วก็จิตที่ได้รับการบำรุงเนี่ยดูแลเนี่ยมันก็ไปช่วยทำให้การใช้ชีวิตแบบครบ3อนี่เป็นไปได้นะ เพราะว่าการกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะก็ดีการออกกำลังกายเป็นประจำก็ดี การมีอารมณ์นะ ดีก็ดีเนี่ยนะ อันนี้มันต้องอาศัยใจเป็นหลักเลยนะ เพราะถ้าใจเนี่ยไม่มีความมุ่งมั่นไม่มีความตั้งใจไม่มี ความรู้จักอดทนอดกลั้นเนี่ย มันก็พ่ายแพ้ต่อ สิ่งล่อเร้าเย้ายวนได้นะอาหารเนี่ย อาหารที่อร่อยนะ บางคนก็ ทนไม่ได้นะ หักห้ามใจไม่ได้กินแล้วกินเยอะด้วย ทั้งที่มัน เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะถ้ากินมากๆเพราะมันหวานมากเพราะมันไขมันเยอะ นะ หรือว่ามีสารพิษนะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแยะไปหมดนะแม้กระทั่งกับผลไม้ นี่ถ้าเกิดว่าฝึกจิตไว้ดีเนี่ย ในการกินอาหารที่คุณหมอสรุปว่าเนี่ยกินปลาเป็นหลักกินผักผลไม้เป็นยาเนี่ยมันก็ เกิดขึ้นได้ง่ายจนกลายเป็นนิสัย นะ รวมทั้งออกกำลังกายด้วยนะออกกำลังกายมันก็ต้องอาศัย ความตั้งใจเพราะว่าธรรมชาติคนเราเนี่ยมัน ไม่ค่อยอยากออกกำลังกายไม่ค่อยอยากขยันขยับ นะ แต่ว่าใหม่ๆนี่มันก็ต้องฝืนใจ นะ ตื่นแต่เช้า พาตัวเองไปออกกำลังกาย อากงนี่ดีหน่อยนะมีเพื่อนออกกำลังกายคือ ลูกสาวเนี่ย ที่จริงการมีลูกสาวที่ดูแลใจใส่พ่อเนี่ย รวมทั้งการมีหมู่มิตรเนี่ยนะมันก็ สำคัญเหมือนกันนะ สามารถช่วยชักชวนให้ไปออกกำลังกาย ไปเป็นเพื่อน นะในการเดิน ตามสวนสาธารณะ หรือว่า ทำให้อารมณ์ดีด้วยนะ เพราะว่าถ้ามีหมู่มิตรมีลูกสาวหรือลูกชายดูแลใจใส่มีครอบครัวที่อบอุ่นเนี่ย นะอารมณ์ก็ ดีได้ง่ายนะแต่เดี๋ยวนี้อารมณ์ดีได้ยากนะสำหรับ ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยนี้เพราะว่าอยู่คนเดียว หรือว่าแม้ไม่ได้อยู่คนเดียวแต่ลูกหลานก็ไม่ค่อยได้ เห็นหน้าเท่าไหร่นะเพราะเอาแต่ทำงานหรือว่าต่างคนต่างอยู่ กับงานอยู่กับโทรศัพท์มือถือ อยู่กับโลกของตัวเองเนี่ย คนแก่ก็เหงานะ ยิ่งเพื่อนนะล้มหายตายจากไป หรือบางทีคู่ครองก็ล้มหายตายจากไปก็ยิ่งเหงาเข้าไปใหญ่ อารมณ์ดีมันก็เกิดขึ้นได้ยาก แต่ถ้าใจเนี่ยรู้จักปล่อยรู้จักวางบ้าง รวมทั้งรู้จักทำสมาธิเนี่ยนะมันก็อารมณ์ดีได้ นะ นั้นใจนี่ก็สำคัญนะ สำหรับ3อเนี่ย ที่จะเกิดขึ้นได้ นะอาหาร ออกกำลังกายแล้วก็อารมณ์เนี่ย แล้วก็ช่วยทำให้การห่างไกลจาก สองสอเนี่ยสุรายาสูบเนี่ย มัน เกิดขึ้นได้ง่าย พอทำบ่อยๆมันกลายเป็นนิสัยพอเป็นนิสัยแล้วมัน ทำเองนะ ออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยถึงเวลาแล้วเนี่ยมัน ไม่ต้องฝืนนะ อยากจะทำอยากจะเดิน อยากจะออกไปเดินเล่น นะ การกินอาหารก็เหมือนกันถ้าทำเป็นนิสัยนี่ มันไม่ง่ายมันไม่ยากเลย กินปลาเป็นหลักกินผักผลไม้เป็นยามันก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมดาไป แต่ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับการรู้จักเจริญมรณสติด้วยนะอย่างที่คุณหมอว่า นะถ้าเจริญมรณสติเป็นประจำก็ทำให้ไม่ประมาทแล้วก็ทำให้ใส่ใจกับสุขภาพ มากขึ้น เตรียมรับพร ติตังปฏิตังตุมหังขอให้แต่ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันกรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน หลักขันตุสัพพทุ ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ